ลูกอะไรนี่ลูกอะไรเอ่ยเขาเรียกอะไรนี่กระทกรกนี่หรืออะไร เดี๋ยวลองมาผ่าดูเนาะมันเป็นแบบไหน อ่าฮะ กระทกรกใช่ไหมนี่ สีสวยอยู่เนาะ เกลือ น้ำตาลนี่ก็จะมีทั้งน้ำตาลขาวกับน้ำตาลทรายแดงปนกัน เอาน้ำตาลขาวๆใส่เนาะ พริกป่น มา กระทกรกเนาะ แล้วก็พริกเกลือ เดี๋ยวเราลองเอาพริกเกลือโรยเนาะ อยากกินอยากกิน ลองเอาพริกเกลือโรยโรย จะกินหมดไหมเนี่ยอัน กินหมดไหมเนาะนี่เนาะคือ เอาพริกเกลือโรยๆดูกัน อร่อยอร่อย เปรี้ยวหวานแล้วก็ออก เปรี้ยวๆหวานๆเนาะพอเรามาใส่กับพริกเกลือมันก็จะออกกลมกล่อมมากเลย อร่อยอร่อย อันนี้ไม่เปรี้ยวมาก สงสัยมันก็เป็นบางลูกเนาะบางลูกก็เปรี้ยวบางลูกก็ไม่ค่อย แต่ถือว่าอร่อยอ่ะ กินหมดนี่จะเป็นยังไงนี่